เอานะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะตอนนี้อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้วนะครับโอเคอยู่กับผมสองไทม์ครับผม นะฮะวันนี้จากที่เราพูดกันไว้เนาะเราจะไป jungle กันนะครับผมยังไม่ได้ตรวจสอบ jungle เลยนะว่า jungle มีอะไรบ้างตอนนี้ผมไป enchant มานะครับ อ่า enchant ดาบนะครับผมกับรองเท้าที่ผมเตรียมไว้นะฮะผมไปขุด อ่าขุดเก็บเวลที่ Nether มานะครับ Nether Quartz นะครับผมอ่าตอนนี้เราก็ได้รองเท้า Depth Strider นะฮะคือว่ายน้ำเร็วแล้วก็หมวกเป็น respiration นะครับ ก็คือจะหายใจใต้น้ำได้เนาะหมวกใหม่ของผม นะฮะ จะเป็น respiration สอง นะครับผม จะสามารถหายใจใต้น้ำได้ถึงขั้นสองนะครับผมเห็นไหมไอหลอดอากาศของผมมันจะเขาลดน้อยลงนะฮะ จากที่ไอ respiration นี่มันขุดใต้น้ำแบบไม่ใช่ฮะ อันนั้นควายฟินิช นะครับผม respiration คือหายใจใต้น้ำนะครับดูครับหลอดอาหารไอหลอดอากาศของใต้น้ำมันจะเขาเรียกอะไรอะลงลดช้าลงนะครับผม จากที่รู้ๆกันนะฮะ แล้วตรงนี้ตอนนี้นะครับบ้านผมนะฮะแถวบ้านผมมีการก่อสร้างอยู่นะครับผมแล้วจะมีเสียงแบบตราตราไม่ก็เสียงทุบแบบบางทีมันต่อเสาเข็มไงแล้วมันก็พึ่งพึ่ง อย่างนั้นนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบผมคิดว่ามันโอ้ my god นั่นน่ะมันดูแลดูน่ารำคาญมากๆเลยนะครับผมนะฮะโอเค ผมก็จะไป jungle เนาะเอาตรงนั้นมีวัวครับผม ตอนนี้ดาบผมมี Fire Aspect นะครับ ซึ่งสามารถตีวัวกลายเป็นเนื้อเผาได้เลยนะครับ จะเป็นอะไรที่แลมเป็ดมากนะครับผม Rampage Rampage โอเค ผมยังไม่ขอยังไม่ขอเก็บวัวนะฮะ เพราะเดี๋ยววัวมันก็จะ spawn แถวนี้นะครับผม แล้วแถวบ้านผมไม่มีฟาร์มวัวด้วย ซึ่งผมจะเอา วัวตรงส่วนนี้นะครับ มาทำเป็นฟาร์มวัวตรงแถว tower ของผมนะครับผม ผมก็จะทำอย่างนั้นเนาะ Rampage อือ เนื้อเผามานะฮะ โอเค ซึ่ง ที่ผมจะแล้วเจ้า jungle อยู่ตรงไหนนะ นั่นนะอยู่งั้นอยู่งั้น ตรงฝั่งโน้นนะผมไกลๆนั่นนะฮะ มันจะเป็น jungle นะครับผมซึ่งผมจะเป็นต้องถอดปัก นะครับผมลืมถอดปักนะตอนนี้เลยนะเนี่ย ผมต้องถอดปักก่อนแล้วนะฮะ มาตอนคืนถ้าเกิดมาตอนคืนเราจะมองง่ายนะครับเพราะว่าเราจะต้องเดินตามแสงท็อตเนาะ นะครับผม โอเคผมจะถอดปักไปยาวๆก่อนเลยนะฮะตรงนั้นจะเป็น biome ว้าว biome ที่เลโคซ่าเกิด นะครับหรือว่า flower sunflower forest นะครับผม จะได้เป็นอะไร biome ที่ ดีมากๆเลยหนึ่งหนึ่ง biome นะครับ biome ที่หายากพอสมควรเนาะเจ้า sunflower forest นะฮะ จะมีเป็น biome เล็กๆกันนะนะครับผม อืม อืม อืมโอเค ผมมีเนื้อวัวกองกว่าแล้ววะ <laughs> โอเคผมเก็บผมฆ่าวัวแค่นี้พอแล้วกันเนาะเผื่อมันถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆผมไม่ได้ทำฟาร์ม วัวนะครับ โอเคอันนั้นจะเป็น jungle นะครับที่เรากำลังใฝ่หาอยู่นะฮะ ตรงนี้ผมสามารถต่อเป็นอย่างนี้ได้เลยนะ นะครับผมผมว่าผมจะต่อเป็นทางเดินอย่างนี้เลยก็ได้นะครับตอนแรกคือตอนนี้เราเป็นทางสไตเดอร์ไงคือเราไม่ต้องกลัว ในตรงส่วนที่ว่าเราจะเดินมาไม่ได้นะครับแต่ว่า หลังจากที่เรามาแล้วครั้งหนึ่งอะเนาะ แล้วเราเราอาจจะไม่มีรองเท้าเดสไตเดอร์อีกนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ผมกลัว โอเคเราจะเข้า jungle กันแล้วนะฮะในเวลาสั้นๆนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะฮะการเข้า jungle นี่ผมต้องบอกเลยเราควรจะเตรียมตัวก็คือไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกครับคือมึงเดินเข้าไปเลยก็ได้ <laughs> นะครับโอเคจะเดินยังไงก็ได้ฮะมันไม่มีใครว่าอะไรหรอก นะ แต่ว่าเราต้องเตรียมท็อตมาเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าโอ้ท็อตผมเหลือน้อยแล้ววะ ไม่เอาท็อตเอาปักเล่นเลย โอเค ผมควรที่จะสร้าง landmark ไว้ตรงสร้าง landmark tower ไว้เนาะ โอเคดีที่ผมเตรียมไม้มาด้วย อ่าผมจะได้รู้ว่าข้างบน jungle มีอะไรบ้างนะครับ ตึง ตึกตึงตึงตึกตึกตึงตึงตึกโอเคผมจะมาอยู่บนป่าใหญ่อย่างนี้เนาะ นะฮะแล้วต่อไปเราก็จะค่อยๆใช้เส้นทางในการต่อก็คือเราจะต่อทะลุ อ่า jungle นะครับไม่ใช่ต่อทะลุดิ ครับต่อแบบเขาเรียกว่าอะไรเราใช้การเดินบน jungle เอานะครับ ต่อไปเราจะทำเจ้าอ่า อ่าบันไดนะครับบันไดยี่สิบเจ็ดอันพอไหมเนี่ย ลงลงไปข้างล่างก่อนใช่ไหม โอเคลงไปข้างล่างก็ลงไปข้างล่างครับโอ้ไม่ นึกว่าจะรอด อืม โอเค ปึ้งปึ้งปึ้ง ต้องค่อยๆต่อขึ้นไปนะฮะ โอเคตรงนี้ต่อปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอเคฮะตรงนี้ก็ต่อครับผม ต่อเครื่องขึ้นไปนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเคเหลือบันไดอันเหลืออันนึง <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวว่าเราทำมาพอดีเนาะ นะฮะต่อไปเราจะ ค่อยๆต่อทางอย่างนี้เลยนะครับผม ผมอยากรู้ว่ามันจะมีนั่นหรือเปล่าอ่ะไอ้เจ้า Jungle Temple อ่ะ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากรู้นะผมว่ามันจะมีไหม นะผมจะโอ้ย ผมจะค่อยๆต่ออย่างนี้ก็ได้เนาะ อันนี้เผื่อกันตกนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นแบบว่าเหมือนเอาท็อตวางนะครับผม โอ้ยตรงนั้นเป็นเมลอนนะผมอยากจะได้เมลอนเหมือนกันเนาะผมลองไปเก็บเมลอนแป๊บนึงนะ โอเค โอ้โหตกผิดที่แหม รองเท้าเราก็ยังไม่ลดเลย โอเคผมจะเอาเมลอนนะผม เมลอนนี่ต้องใช้เจ้าดาบทุบนะฮะมันถึงจะทุบเร็วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค เนี่ยเพราะอย่างอื่นถ้าเกิดเอาอย่างอื่นทุบมันจะทุบช้าใช่ไหม เนี่ยถ้าดาบทุบมันจะทุบเร็วกว่านะครับผม โอเค ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะฮะ โอ้ย ตอนนี้ ตรงนี้ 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 โอ้ my อ่า อันนี้ผมจะไปผมมา cocoa bean แล้วนะ โอเค ผมได้ cocoa bean มาแล้ว นะครับผมเป็นเมล็ดโกโก้นะฮะ ซึ่งเมล็ดโกโก้เราก็สามารถเอาไปทำพวก ไอ้คุกกี้คุกกี้ได้นะครับผม ซึ่งผมจำเป็นต้องขุด ไม้พวกนี้มาด้วยเนาะ นะฮะ ไม่ต้องตัดไม้เจ้าของต้น jungle มาด้วยนะฮะ เพราะว่าไอ้เจ้าไม้ต้น jungle มันสามารถปลูกโกโก้ได้นะครับ โอเค ผมต้องขึ้นไปทางนั้นเนาะ ก่อนอื่นผมขอตัดไม้ต้น jungle ก่อนนะครับ มันสามารถปลูกต้น ก็มันสามารถปลูกโกโก้ได้ คือมันเป็นอะไรที่แจ่มมาก ไม้ jungle ผมบอกเลย ไอ้สมัยก่อนก็ไอ้ไม้ jungle นี่ไปปลูกเนาะ ก็ เดี๋ยวความจริงผมอยากจะได้ไอ้ผลผลิตมันมากกว่านั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ เขาเรียกนะ ไอ้เจ้า อ่า จัง ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ชิ้น ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือน sapling เหรอ ต้นต้นอ่อนมันอ่ะ ไอ้ต้นอ่อนมันนั่นน่ะ อ่า มีต้นอ่อน jungle ให้ไหม สามารถ jungle แล้วอ่ะ ขอสักอันสองอันก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนเลยนะครับผม เพราะว่า monster จะไม่เกิดบน ใบไม้นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ โอเค เอาเวนตก เออ โอเค โอเค ตอนนี้ผมได้ อ่า แตงโมกับ อ่า เจ้านั่นมาแล้วนะครับ ซึ่งทางที่เราจะไปก็จะเป็น ทางนี้ยาวๆเลยนะฮะ ฟึบ อ่าฮะ เนี่ย โอเค ต่อทางนี้ฮะ นี่ฮะ ไอตรงนี้จะไม่มี monster เกิดนะครับผม มันจะเกิดอยู่ข้างล่าง อย่างนั้นนะฮะ จะเป็น skeleton นะครับผม ตรงนั้นรู้สึกจะเป็น อ่า อ่า dungeon นะฮะ ซึ่งเราจะไม่ไปยุ่งกับ dungeon นะ นะครับ ผมไม่อยากจะขุดเหมืองตอนนี้ผมอยากจะผจญภัยก่อน แบบสำรวจโลกก่อนว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ให้แบบ เรียกว่าอะไร ให้ทางที่เรามามันถูกสำรวจหมดแล้วก่อน แถวบ้านเราเนาะ จะได้รู้ว่าแถวบ้านเรามันเป็น ยังไง มีอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ โอเค โอเคฮะ ซึ่งผมจะต้องลงมาทางนี้ โอเค แว้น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 แถวบ้านนี่ก็แว้นจังเลย แหม ยังกับผมเล่นตัวเลื่อนฮิบิลลี่อะฮิบิลลี่อะโอ้โห โอเค ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางป่า jungle นะฮะ ที่ไม่มีอะไรเลย แหม สุดยอดไปเลย โอเค อ่า ตรงนี้เหรอ ทำทอดปักไว้ดีกว่า นะครับ อันนี้ก็ความจริงนี้มันก็โดดไม่ได้เนาะ ก็ทอดปักอย่างเดียวครับผม อันนี้ก็ทอดปักอย่างเดียวครับ แล้วตรงนี้ ถ้าไปทางนู้นจะเจอกับ forest นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาทางนี้เราก็จะเจอ จะเป็น jungle ต่อไปนะฮะ ก็จะต้องเอาท็อตมาปักตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดผมจะต่อขึ้นไปข้างบนต้นไม้อีกดีไหม ไม่ มัน มันดูไม่เฟี้ยวว่ะ ผมต่ออย่างนี้แหละ โอเค มันไม่เกี่ยวกับเฟี้ยวไม่เฟี้ยวหรอกครับ คือมันยุ่งยากนะฮะ ต่ออีกนะครับ โอเค ไม้หมดเหรอ ไม้หมดอีกแล้วเหรอ ผมต้องมา ผมต้อง ผมต้องเอาไม้ jungle มานั่นแน่ๆเลย จากความจากความคิดผมนะ โอ้ตรงนี้ไม่ใช่สิ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค คราวนี้ผมยังไม่เห็น temple เลยนะ ตามปกติน่าเจอ temple แล้วนะ ไม่ดิ หรือว่า jungle นี้ไม่มี temple อะ มันจะเป็นที่ jungle นี้ไม่มี temple หรือเปล่า กลัวอยู่ว่ามันถ้าเกิดมันมี temple มันจะเป็นอะไรที่สวยมากอะ คือผมอยากเจอ temple ไง เอ่อ ผมอยากความจริงมา jungle นี่เอามาได้ มาได้ไอ้เจ้าแตงโมกับ cocoa bean แค่นี้ผมว่าน่าจะพอแหละ แต่ผมอยาก ว้าว โอเค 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 โอเคครับ โอเคฮะ โอเคครับ ผมเจอแล้วครับผม โอเค โอ้ บ่นไปบ่นมาเจอครับ Jungle Temple โอเค screenshot นิดนึงนะฮะ โอเค ว้าว ปึ๊บ ลงมา ค่อยๆลงนะฮะ อย่างเงี้ยเหรอ อ่า ต้องขั้นบันไดอย่างงี้สิ โอเค อย่างงี้ครับผม โอ้โห อ่า แล้วก็ลงมาข้างล่างอย่างเงี้ย โอเค Mossy Stone นี่ถือผมถือว่าหายากอยู่นะ โอเคครับ เราจะมาสำรวจ Jungle Temple กันนะครับ ว้าว โอเค ผมว่ามันต้องมีกับดักเว้ย ตรงนี้ โอเค มันจะเป็นที่ขุด โอ้ เนี่ย เก็บกลับบ้านเลยดีกว่า ไม่มีลูกธนูใช่ไหม เก็บกลับบ้านครับ เก็บกลับบ้านให้หมดครับผม โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขุดเก็บกลับบ้าน อ่า emerald emerald saddle มานะฮะ เก็บกลับบ้านอีกแล้วผม <laughs> ผมจำได้ว่ามันจะมี sticky piston อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถเก็บมันกลับบ้านได้เนาะ นี่จะเป็นกล่องนะครับผม เป็น sticky piston นะฮะ ความจริงของเราก็ความจริงเราก็เอาได้นะ sticky piston นะครับ แต่เราจะเก็บมันกลับบ้านนะฮะ โอเค ความจริงมันจะเป็นวงจรแบบว่าให้เราอ่าไปพัง ไม่เดี๋ยวมันจะเป็นวงจรให้เรา มันจะมีประตูลับเปิดนะครับ นั่นคือวงจรแต่เราไม่อยากรอประตูลับเนาะ แล้วก็พังเลย <laughs> นะฮะ โอเค นี่จะเป็นวัดในป่านะครับผมหรือว่า Jungle Temple นะฮะ ก็จะมีตรงนี้จะเป็นพวก Mossy Stone นะครับผม เป็นหินที่มีตะไคร่น้ำติดนะฮะ ซึ่งอ่าเราไม่สามารถสร้างได้นะครับ เราต้องมาเอาจากเจ้าพวก Jungle Temple อย่างเดียว ไม่ไม่ Jungle Temple ก็ Spawner เนาะ นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำทำภารกิจในป่าแล้วเนาะนะฮะภารกิจในป่า what the fuck อ่าโอเค ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วฮะ ก็ความจริงในมาป่าก็แค่นี้แหละ นะผมไม่ได้มาเอาอะไรมากนะในป่า นะครับ ก็ได้เท่านี้ก็สุดๆแล้วฮะเพราะเราเจอ Jungle Temple แล้วไง แล้วก็ ความจริงผมอยากเจอแมวป่านะ เอาคอเลตอะแต่ว่าผมไม่มีปลาไป ผมผมเจอไปผมก็จับมันไม่ได้ครับผม อ่าแมวป่าแมวป่า มันเป็นแมวป่า เอาคอเลตนี่มันเป็นแมวหรือมันเป็นเสือวะ น่าจะเป็นแมวอะเพราะว่าเอาปลามันก็กลายเป็นแมวนะ อุ้ย oh my god อ่าเรามี cobblestone ธรรมดาอยู่ ขอบคุณครับ โอเค โอเค อ่าต่อไปผมจะได้ปีนต้นไม้กลับบ้านนะ นะฮะปีนต้นไม้กลับบ้านสุดๆ โอเค ค่อยๆปีนนะฮะ ต้นไม้นี่ โอ้โหรู้สึกตรงนี้มันจะเป็น ravine ไหมไม่ใช่ ravine ว่ะ เป็นทางลงถ้ำไม่ใช่ นะครับ ค่อยๆ เดี๋ยวผมกินสไปผมกินสเต็กไปเลยดีกว่า ยำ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  อยากได้เนี่ย อยากได้ไอ้ jungle sapling อ่ะ เดี๋ยวอยาก sapling มันมากเลย นะครับ ไม่เป็นไรฮะ เอา เนี่ยทุบทุบใบไม้ตรงนี้ก็มีโอกาสได้ sapling นะ แต่ผมต้องลอง เดี๋ยวผมขอ sapling กลับบ้านอีกอันหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยกลับบ้านนะฮะ เดี๋ยวผมจะ sapling จริงๆนะครับผมเพราะผมจะได้เอาไปปลูกที่บ้านนะครับ โอเค ไหน sapling วะ เฮ้ย ไม่ drop จริงดิ โอเคโอเคโอเค drop แล้ว drop แล้ว โอเค เรา sapling sapling งานเดียว จริงๆถ้าเกิดผมพังต้น jungle สักต้นหนึ่งนี่ก็ sapling ก็ drop อย่างเยอะเลยนะ แต่พอดีว่าผมจะไม่พังกันเว้ย โอเค นี่คือทางลงใช่ไหม โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นทางลง นะครับ ซึ่งเรามีวิธีการลงแบบลัดๆว้าว สวัสดี คลิปปี้ ทางกลับนี่ไม่สีวิไลแล้ว ทางมายังพอโอเคอยู่นะ ทางกลับมันไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบนะเฮ้ย โอเค โอเค โอเคครับ เราจะต้องรีบกลับแล้วนะฮะ เพราะว่าทางกลับผมไม่ได้ โรยโรยโรยด้วยดอกกุหลาบนะ ทางกลับผมไม่อันตรายด้วย อ่า ซึ่ง โอ้โห ทางกลับนี่ เต็มเลยสเกลเนี่ยฮะ โอเค ควาย อืม โอเคโอเคโอเคนั่นน่ะเห็นปะวัวมันจะ วัวมันจะเกิดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีแสงไฟ แล้วเราไปยืนใกล้ๆมีโอกาสที่เจ้าม็อบมัน spawner ได้มันจะ spawn ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะฮะ วันนี้ผมได้เพชรมาเพิ่มอีกสองเม็ดนะ นะครับ แล้วก็ได้มารอ emerald มานะครับผม ปึ๊บ อ่าผมว่าผมไปตอนนี้มันก็จะมันจะเช้าหรือมันจะ มืดวะ มันจะเช้าดิเพราะว่าเราไปสำรวจตอนมืด นะฮะถ้าเกิดมันจะมืดผมก็จะได้ไปนอนตรงไอหอสำรวจหอสังเกตการณ์ นะครับเพราะว่าหอสังเกตการณ์หอเตียงแปะไว้อยู่งั้นเนาะ นะฮะ โอเค เดี๋ยว อ่าตรงนี้มีวัวอยู่สองสามตัวนะครับผม เดี๋ยวผมว่า part หน้าผมทำฟาร์มดีกว่าปะ part หน้าผมเป็นฟาร์มอยู่แถวๆเนี้ยเนาะ ว่าแถวนี้มันจะเป็นพวก plain นะฮะ จะเป็นพวกโซนของพวกวัว นะครับตรง forest ไม่ค่อยมีตัวอะไรเกิด แต่มีก็มีพวกกระต่ายซึ่งผมก็นั่นยากด้วยจับมันยากด้วยกระต่าย นะฮะ โอเคซึ่งเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วนะ อ่านี่เป็นใบบัว ใบบัวทั้งตายทั้งตัวใบบัวก็ปิดไม่มิดแน่ เย่ ปึ๊บเอ้าผมเอาใหม่ใบบัวสูบเพิ่มสองอันช่างมันนะครับโอเคฮะนั่นคือบ้านเรานะครับผม โอเคแถวๆนี้ก็ถ้าเกิดเราเดินตรงนี้ตอนตอนนั้นที่ผมเดินไปขุดแร่ตรงนี้จะเป็น swampland อย่างใหญ่เลยนะฮะจะไม่มีอะไรนอกจาก swampland เลยนะครับผมจะเป็นพื้นที่ที่มีแต่ swampland นะฮะ ซึ่งอ่าเดี๋ยวผมจะไปทำหอสังเกตการณ์ตรงแถวๆ jungle เนาะ เพิ่มอีกสักจุดหนึ่งอะไอ้ตรงนั่นอะนะครับผมผมจะได้รู้ว่าไกลๆนั้นจะมีอะไรบ้าง นะครับเพราะผมอยากจะรู้ไงว่าตรงจุดอื่นมันจะมีอะไรนะฮะ โอเค ผมกลับมาบ้านก่อนเนาะ ปึ๊บปึ๊บตอนนี้ผมมี jungle sapling อยู่นะฮะซึ่งผมสามารถปลูกมันได้นะครับผมจะจริงแต่ว่าผมจะปลูกโอ้ต้นไม้ยักษ์ this is this is ต้นไม้ยักษ์ yeah โอเคผมจะปลูกมันตรงไหนว่าผมปลูกมันตรงนี้ดีกว่า นะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมต้องทำเป็นฟาร์มนึงใช่ไหมล่ะ เพราะตอนนี้ผมก็ได้อุปกรณ์ของมาข้างล่างนี้รู้สึกจะเป็นซอมบี้อยู่ข้างล่างนะช่างหัวมันเถอะ นะครับผม โอเค this is my lovely home นะฮะ อันนี้ก็จะมี cocoa bean ที่เราเก็บมาได้เนาะแล้วก็อ่าแตงโม แล้วก็ jungle wood แล้วก็ jungle sapling แล้วก็อุปกรณ์จาก ไอ้เจ้า Temple นะครับโอเคฮะขอบคุณน้องๆที่ดู part นี้นะครับผมเจอกันใหม่ part หน้าครับ see you again เจอกันครับ bye.